กูกลับมาเกมเชี่ยนี่อีกแล้ว กูเห็นหลายคอมเมนต์แม่งบอกว่าสิ่งที่กูเจอแม่งของหายาก ไอของพวกนี้เนี่ยนะว่ามันเป็นอะไรที่แม่งโคตรจะไร้สาระเลยนะไอของหายากเนี่ยไอ้เหี้ยไอโดยเฉพาะแกะสีชมพูเนี่ยพูดกันจังเลยชิบหายมีประโยชน์อะไร มันทำให้กูรวยได้หรือไงไอ้นี่อีกไอเนี่ยไอ้บ้านหลังนี้อีกแม่งก็บอกว่าหายาก แล้วบางคนก็มาบอกหาง่ายสรุปมันหาง่ายหรือหายากเอาเป็นว่ากูไม่สนแล้วกันนะไอ้เหี้ยแต่ต่อให้บ้านมันดีขนาดไหน มันก็ไม่มีทางหยุดการผจญภัยของกูได้กูเพิ่งได้ข้อมูลสุดยอดมาเว้ยนี่ใครมาทำหลุมอะไรวะเนี่ยเอากดเข้ามาในตั้งค่าแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างเออนี่ไงล่ะกดเปิดไปปุ๊บกูก็ค้างถ้าเราตายแล้วของจะไม่หล่นหายใช่ไหมไหนลองหน่อยสิเฮ้ยมีใครว่ามาฆ่ากูหน่อยดิฮัลโหลโอ้นี่ไง จัดไปเลย ไม่หายจริงด้วยนี่แหละที่ชาติต้องการหลังจากนี้กูจะไม่ต้องกลัวก็ What the fuck มึงใครเนี่ยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครแต่มึงมานี่เลยอีดอกว้าวอะไรอะตุ๊กตาวูดูเฮ้ยเหี้ยเนี่ยไว้แล้วกันตัวไม่มีประโยชน์ไปดูว่าเดินทางต่อดีกว่าโดดแบบโลกต้องจัดจำเว้ย เจ็บหนักการผจญภัยในครั้งนี้ก็คือหาที่สร้างบ้านที่สวยงามๆเดี๋ยวนะที่มันลา เววัดอะคิดว่าจะรอดตรงนี้มึงก็อย่าคิดว่าจะรอด แต่กูควรไปที่ไหนดีวะเนี่ยกูคงต้องลงทะเลอีกแล้วสินะด้วย ตายทุกซีซั่นซะมึงเนี่ยแม้พวกมึงจะบอกว่ากูดวงดีสำหรับเกมเชี่ยนี่เป็นเกมอื่นๆหรือว่าในชีวิตจริงกูเป็นคนที่ดวงซวยมากไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เหี้ยอะไรก็ตามเกมเชี่ยนี่กูไม่รู้หรอกนะว่ามันของดีขนาดไหนแต่กูไม่สนเพราะยังไงสิ่งที่กูเจอมันก็ไม่มีที่น่าตกใจไปกว่าขี้แล้วล่ะตัวนรกมาดิดาบอย่างนั้นเหรอ
โอ้
ทิ้งดาบเหล็กไปนี่มันนี่มันทองอ้าวไอ้น้ำแดงไอ้ชินี่กูสูญเสียทองไม่นะจะต้องเดินทางไปมากกว่านี้มันก็ดีอีกไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยกูละสุดจะทนแล้วมันก็มาเดินทางตอนกลางคืนด้วยเนี่ยเออเหมือนกูเห็นไอ้เชี่ยเปรตนะเมื่อกี้มึงจะเป็นคู่อริกูไปตลอดไอ้นี่ก็ตามจังเลยออกไปตีแล้วติดไฟอย่างนั้นเลยของทองนี่มันทรงพลังจริงๆมึงนี่ก็ตามกูจริงๆเลยเว้ยไม่ยอมให้กูเก็บช่างแม่ง นอนท่ามกลางป่ากูโดนยุงกัดตายแน่เลยตื่นขึ้นมาแถวนี้ก็โล่งดีนะเนี่ยวัดดีแดดเนี่ยอะไรเนี่ยแกะอีกสายพันธุ์หนึ่งอย่างนั้นเหรอที่ว่ามึงจะ drop อะไรให้กู ก็ไม่ drop เหี้ยอะไรไม่เดิมเป็นพันธุ์ที่อุบาทที่สุดตั้งแต่กูเคยเจอมานี่มันป่าสดชื่นแต่สเต็ก อะไรอะมาดับเหรอดำทมินขี่มาได้ด้วยกล้าพยศกูเหรอฮะเอาไปว่าช่างหัวแม่งมาเลยเถอะมันหิวง่ายอย่างงี้วะเนี่ยตายสิวะ ทำไมกูไม่ใช้เรือเดี๋ยวเวลาออกทะเลแล้วสินะมาไปกันเลยเว้ย เอ้ยใจเกาะเหรอวะน่ะเฮ้ยไอศครีมเห็นอย่างงี้นะปุ๊บนึกถึงดาวพฤหัสเลยเว้ยต้องหาเกาะที่มันดีกว่านี้อยู่ใกล้ๆเกาะกันนี่วะตอนดีไหมเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย What the fuck พวกมึงคือตัวอะไรหมาเหรอเอาของดีมาให้กูเดี๋ยวนี้ ไม่ดอกอะไรเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยเบอร์รี่โอ๊ยแล้วนี่อะไรดอกไม้หาอะไรวะเนี่ยดงดีไม่น่าเฮ้ยโอ้ยมีหมู่บ้านพอดีเลยเจอหมู่บ้านที่มีคนสักที What the fuck สนใจไหม สนใจเลยสิแต่กูไม่ให้ ไอ้ยักษ์ขาวอันเนี้ยร่างกายโคตร โอ พี แล้วเว้ยขมเมา โอ๊ยดีเหมือนกันนี่ไอ้ยักษ์ไม่ได้มีดีแค่ตัวแล้วกูก็กลายเป็นผงตากูก็กลับมาเกมเชี่ยนี่ ตื่นมาพร้อมกับความสดใสสรุปคือกูก็ได้กลับมาบ้านเกิดไอ้เหี้ยเราจะลองไปทางนี้บ้างหลังจากที่ลองไปทางนู้นแล้วก็ทางนู้นทางนี้มาดีกว่าการผจญภัยมันช่างหอมหวานซะจริงๆเอาเป็นว่าคลิปเชี่ยนี่กูจะมาบ่นอะไรนิดหน่อยไม่ใช่หน่อยน่าจะเยอะเลยแหละหลังจากที่กูลองอ่านความคิดเห็นของแต่ละคนในคลิปกูก็ได้อะไรรู้มากมายก็คือเช่นไอ้ตุ๊กตาวูดูเชี่ยเนี่ยเอาไปใส่มือซ้ายเราเขาบอกว่าจะกันตายได้ใช่ไหมแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่กูกูปิดไอ้นี่ไปละ อะไรว่าตายแล้วของหายมีคนมาคอมเมนต์อยู่อย่างหนึ่งก็คือแบบไม่ใช่นักผจญภัยหรอกนะถ้าแบบ ตายแล้วของไม่ตกเนี่ยโอ้โหเป็นคำที่กูรู้สึกตื้นตันมากกูเลยปิดแม่งเลยแล้วจะได้ของก็หายหมดไอ้นี่ก็เหรอช่างมันกูไม่สนแล้วก็มีบางคนที่มาบอกที่บางคนนี่หลายคนเลยแหละไอ้มั่งว่าเออที่กูเล่นอยู่เนี่ยแม่งหาว่ากูใช้ seed ใช้ seed เชี่ยอะไรล่ะไอ้สัสสร้างแบบเชี่ยนี่สดๆร้อนๆแท้ๆไม่จะบอกว่ากูใช้ seed มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูรำคาญไอ้ชิบหายแล้วแม่งมีการบอกว่าแม่งแบบกูเคยเล่นแบบนี้อยู่ไปโหลด seed มาละสิโหลด seed เหี้ยอะไรล่ะไอ้ชิบหายก็อะไรอีกวะนึกแป๊บก็มีพวกที่แม่งบอกเกี่ยวกับบ้านหลังกูเคยเจอคลิปก่อนหน้านั้นสองคลิปก็คือเยอะแล้วไงแบบหาว่ากูแบบ ไอ้เชี่ยไปแบบไอ้เชี่ยมึงไปดู YouTube มาดีว่าแล้วมึงก็แบบเดินไปที่นั่นใช่ไหมล่ะโอ้โหมีคนแบบหาว่ากูจัดฉาก เอาเป็นว่ากูไม่พูดดีกว่าคือกูรำคาญแล้วอะแบบกูไม่สบอารมณ์เลยไอ้เหี้ยกูไม่แวะกูจะขี่เรือไปแบบยาวๆเลยพวกเชี่ยเนี่ยมันดูดิมันจะมันจะพูดเชี่ยอะไรได้อีกไหมไอ้สัตว์สิ่งที่กูเจอเนี่ยของหายากหรือของไม่หายากกูไม่สนบอกพวกมึงหลายคลิปแล้วใช่ไหมมีเหี้ยอะไรดีหรอกสำหรับเกมเชี่ยเนี่ยของหายากมันก็ไร้ค่าอยู่ดีนั่นแหละมึงชั่วมึงจำไว้เลยนะไอ้สัตว์มีอีกอะไรวะแม่งมาเขียนว่าอยากโหลด Minecraft เวอร์ชันนี้เอาทิ้งลิงก์ให้หน่อยหรือเหี้ยอะไรก็ตาม ของกูของแท้ไปซื้อกันเองไอ้เหี้ยจะไม่แวะป่าเหี้ยนี่ด้วยไอ้สัตว์เข้าไปเลยเจอเหี้ยนึงก็หาว่ากูจะฉากไอ้เหี้ยกูทำคลิปแล้วมาเจอกูก็ผิดเหรอฮะ ไอ้สัตว์คือคลิปเหี้ยนี่ไม่มีอะไรมากเลยกูมาบ่นอย่างเดียวทำไปเรื่อยๆแล้วเจออะไรดีๆกูก็โดนอีกไอ้สัตว์คลิปที่แล้วแม่งก็มีคนบอกมาอีกว่าไอ้เกาะทะเลทรายสีส้มแม่งหายากช่างมันไอ้สัตว์กูไม่ได้สนมันอยู่แล้วต่อให้มันแบบหายากหรือแบบโอ้โหเชี่ย super rare กูไม่สนมันไม่เหมาะสร้างบ้านกูก็ไม่แวะคือพวกเชี่ยเนี่ยมันไม่รู้จักคำว่าการผจญภัยหรอกเว้ยมันไม่รู้จักคำว่าผจญภัยหรอกเว้ยเห็นในคลิปแค่นั้นหาว่ากูแบบโอ้โหเชี่ยวิ่งไปแป๊บเดียวเจอวิ่งไปแป๊บเดียวเจอ วิ่งไปแป๊บเดียวเจอเหี้ยอะไรๆสัตว์ใช้เวลานานมากเลยนะแต่กูก็ไม่ได้สนมันอยู่แล้วไงคือข้อมูลบางอย่างแม่งก็ดีนะแต่บางอย่างแม่งก็เหี้ยมาก
ไม่ว่าจะคลิปไหนๆ
มันกูเจออะไรแปลกๆไอ้พวกนี้แม่งก็จะบอกว่าหายากหายากไอ้พวกนี้ก็จะบอกว่าจัดฉากไอ้พวกนี้แม่งก็หาว่ากูปลอมไอ้พวกเชี่ยนี่ก็จะหาว่ากูเอา seed มาและไอ้พวกเชี่ยนี่มันก็จะเอาแต่อะไรแปลกๆมาพูดใส่กูกูเหนื่อยใจเหี้ยๆเลยเว้ยสำหรับไอ้คนพวกเนี้ยคือกูไม่รู้เหมือนกันนะว่ามึงจะเข้ามาดูคลิปกูทำเชี่ยอะไรคือมึงจะเข้ามาบ่นกูมึงเข้ามาบ่นกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงไม่ต้องไม่อยากดูมึงก็ไม่ต้องดูไอ้เหี้ยกูไม่ใช่คนใจดีเหมือนคนทั่วๆไปที่มึงเห็นกันหรอกเว้ยกูมันก็แค่คนคนคนหนึ่งที่เหี้ยแค่นั้นแหละไอ้สัตว์มึงก็เหี้ยพอๆกูเนี่ยแหละแต่จะเหี้ยกว่าด้วยซ้ำกูนะเอาเนื้อมา ตื่นมาพบเฮ้ยเอออ่าเดี๋ยวแวะปล้นหมู่บ้านสักทีกูให้มีวัดนี่คือเฮียอะไรอีเวนต์เหรอเฮ้ยยักษ์ขาวเฮ้ยแล้วพวกมึงมาได้ไงเนี่ยมีการ no scope เอออีเวนต์เหรอเนี่ยดีเลยนี่แหละความตื่นเต้นสินะเออนั่นแหละนี่มี wave เดียวเหรอโอ้โหโคตรเยอะยักษ์ขาวช่วยกูด้วย เอาเชี่ยตีกันเองเฉยวัดแทนที่แกจะเดินหนีแต่กลับเดินเข้ามาหากูอย่างนั้นเหรอเอาเลยพวกขยะจะเจ๋งกันขนาดไหนกันเชียวว่าพวกมึงเนี่ย โอ้โหแม่งเคลือบฮาคีมาแต่ไกลกูรอความตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้ว มึงเลิกเป่าแต่สักทีดิเชี่ยโอ้ my god จี้สัตว์อะไรวะเนี่ย god ยักษ์ขาวช่วยกูด้วยไอ้ชิบตัวต้องควายเลยมันก็คือควายนี่หว่าแหละยักษ์ขาวเล่นมันเลยสิบอันดับการต่อสู้ที่มันที่สุดในโลกขอโทษที่กูฆ่ามึงแล้วกันนะไม่สิมึงขอโทษกูเลยสัตว์มึงฆ่ากูเอาละยักษ์ขาวเหลือแค่มึงกับกูแล้วเว้ยต้องช่วยช่วยโลกไปดีไว้เย็ดเข้ไม่เอาไอ้ยี่นี่ดิ อย่าให้มันปายาใส่กูดิขาดงั้นกูจะเมายาแล้วกูก็ตายห่า What ไอ้ชิโควิดโควิดบินมาหาชิบหายแล้วกูติดโรคแน่เลยเออนี่มันไม่จบสักทีเป็นอีเวนท์ที่อุบาทมากโอ้โหยักษ์ขาวไม่ได้เหี้ยเหี้ยยักษ์ขาวใครจะช่วยกูเลยเนี่ยโอ้ง headshot โอ้โห ตีกูไม่ได้ดิ ชิบหายละ วิเหี้ยเกือบแตก What โอ้โหต่อสู้ข้ามวันข้ามคืนเลยเหี้ยกางเกงเรืองแสงขอจบฉากแบบสวยๆหน่อยละกันแม่งขี่ควายธนูมา โอ้โห แหละโอ้โหพอเยอะเลยจี้ตัวเหี้ยเนี่ยแฟรี่เหรอเออ ตีทีเดียวกูเหลือครึ่งหลอดหมัดเปล่ากูยังชนะพวกมึงได้เลยมั้งแต่บางทีพวกมึงก็ตีแรงไปนะเออไม่ต้องมาแมวเลยมองเลยเหี้ยออกไป เอออยากหนึ่งหนึ่งกับกูหรือไงอ้าวแหกแม่งเลยแล้วกันอืมจะไปไหนสัตว์พวกมึงยังมากันไม่หมดแต่กูก็ให้พวกมึงมาให้หมดไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยมึงตัวดีตัวเด็ดตัวดังเลยมึงเนี่ยไอ้สัตว์ชนะแล้วใช่ไหมกูจบแล้วใช่ไหมกูชนะกูชนะแล้วโว้ยเฮ้ยเออ โอเคกูจะไม่ทนจะต้องไปที่นรกให้ได้การที่เราจะไปประตูโลกมังกรได้เราจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าอะไรสักอย่างในนรกนี่แหละเอาง่ายๆคือเราต้องไปนรกก่อนเว้ยทุกคนต้องหาจุดที่สร้างแล้วล่ะส่วนไอ้สัญลักษณ์เชี่ยนี่ก็ปล่อยแม่งมันไปเอาล่ะ ได้เวลาละไปกันเลย วันนี้มึงต้องพากูไปที่สร้างบ้านใหม่แล้วเว้ยอ่า นี่แหละสิ่งที่กูตามหามานาน yes yes กูก็เจอจุดที่สร้างบ้านสักทีโอเคมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าอ่า สวยงามสุดๆไปเลยกูจะใช้ชีวิตแบบ easy ขึ้นจะว่าไปกูไม่มีประตูไม่ได้สัมผัสการตัดไม้มานานขนาดไหนแล้ววะเนี่ย What the fuck ตัวอะไรเนี่ยกอลัมฟลามิงโก้ตัวเหี้ยอะไรนี่อะไรเนี่ยขี้นี่แหละแจมอยากกลายเป็นหมูหันอะไรยี่ดิกูไม่ได้เสกนะไอสัตว์กูไปเจอตรงหมู่บ้านกูก็เลยยืมเข้ามานิดหน่อยแล้วก็จุดไฟแช็ก กูไม่มี งั้นมาลุยกันเลยดีกว่านรก เอาล่ะในสุด กูก็ได้ทำประตูนั้นไอ้เหี้ยลุยกันเลยดีกว่าโอ้โห เกิดมาก็เจอมึงเลยเนี่ยปลาหมึกขาวจะสู้มันยังไงวะเนี่ยเอาเป็นว่าไปสู้ดีกว่าเขาบอกว่าห้ามไปยุ่งกับไอ้พวกหมูพวกนี้ถ้ามันไม่เปิดเราก่อนนะก็เปิดก่อนแม่งเลยไอ้เหี้ยนี่คือการผจญภัยที่ตื่นเต้นที่สุดแน่ๆเลยคุยกันเลยดีกว่าผจญภัย ในโลกกว้างให้มีอะไรก็ได้นี่คือสิ่งมีชีวิตตัววัดนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเออพวกมึงคือสิ่งมีชีวิตตัวอะไรทำไมมึงหน้าตาเกลียดอย่างนี้เนี่ยมึงเดินบนน้ำแดงได้ไงวะของดีให้กูนี่คือสิ่งที่กูได้วัดเฮ้ยไฟฟ้าที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยแล้วทำไมมันเนินอย่างงี้วะเนี่ยลบดิจิตอลดิจิตอล This is Sparta เชี่ยน้ำแดงน้ำแดงไหลพวกเคียนั่นนี่เจ้าเหรอไอพวกเคียนั่นแม่งเปิดกูก่อนเลยแม่งไม่ต้องตามไปสัตว์วัดไอ้เหี้ยโอ้โหดงส้นตีนไม่มีทางเลือกนอกจากบุกทะลวงแบบไม่หยุดยั้งวิ่งฝ่าไปเลยฝ่าไปเลยอยู่สู้กับมันได้กินตีนแบบฟรีๆเนี่ย โหเล่นกูแล้วทำไมในนรกกูยังต้องมาเจอแบบเกาะลอยฟ้าอะไรอย่างงี้ด้วยวะเนี่ยอะไรวะเชี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเครื่องรางช่วยชีวิตฆ่ามึงแทนเพื่อนกูละกันไอ้เหี้ยมึงนี่มันขยะจริงๆแล้วกูจะหาปราสาทจากไหนวะเนี่ยเทพแห่งธนูหน่อยเป็นไงมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวหลบแบบหล่อเท่ นี่คือการผจญภัยที่แท้จริงสวยงามสัสๆแต่มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยตอมเกอร์ยัดเข้เหี้ย เชี่ยสวารูโด โอ้ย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 จะเจอวะเนี่ย โอ้โหเจอเหี้ยอะไรเนี่ยจี้สุดนี่เหรอปราสาทในที่สุดกูก็เจอสินะแล้วมึงมีสองตัวสามเลยนี่หว่าหืมโอ้โหเฮ้ยกล่อง yes แค่นี้เองเหรอไม่มีอะไรแล้วเหรอนี่มันน่าผิดหวังใช่ไหมโอ้ยทองคลิปที่แล้วของคลิปที่แล้วแม่งโดนน้ำแดงแดกเข้าไปเย้โอ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยการ stealth kill นี่หว่าทำไมไม่ตีกูวะเฮ้ยโอ้นี่แหละสวรรค์ ลงลาวาไปซะ เอ้ยโอ้โหยกขยงกันมาทั้งตี้ เฮ้ยนี่แหละกองอ๋อบล็อกทองเหี้ยเนี่ยบล็อกทองต้องเป็นของกูเย้ไอ้เหี้ยเอากูลงลาวาอีกแกนะพวกมึงไม่มีทางเลือกวิ่งและนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของนักผจญภัยที่ไม่รู้เชี่ยอะไรดีเลยจ้ะโอเค ในที่สุดการเริ่มต้นของนักผจญภัยที่แท้จริงก็ได้เริ่มขึ้นสักทีมีอะไรรู้จักกูหรือไงเอาล่ะวันนี้กูก็จะมาเล่นมินิเกมของเกมเชี่ยนี้นะมีมินิเกมหลายอย่างมากเลย นี่คือมินิเกมฆาตกรใช่ไหมมีโอกาสเป็นฆาตกรอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำไมทุกคนเป็นตัวอย่างนี้หมดเลยวะเนี่ย ผู้บริสุทธิ์โอเคอะเฮ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเก้า สรุปยังไงเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำหาเลยแต่อยู่มันก็จบเกมเฉยเลยเฮียอย่ามายุ่งกับกูกูเป็นผู้บริสุทธิ์มันไม่ปลอดภัยกูควรจะอยู่กับเพื่อนใช่ไหมไม่ดิกูไม่ควรอยู่กับใครเลยเฮ้ยเฮีย ทำไมมึงหันมาน่ากลัวกันไว้เจี๊ยกลัวไปทางไหนดีวะเนี่ย กูเป็นสีขาวควรอยู่ที่สีขาวเฮ้ย ฆาตกรอยู่ไหนเสียงอะไร เฮ้ยจี้เสียงอะไรวะโอ้ แบบใหม่เป็นคนธรรมดาอ่ะผู้บริสุทธิ์ไม่เอาไม่เอากูต้องหาที่แนบเนียนมากกว่านี้เอาจริงเขาทำแบบ ออกมาสวยมากเลยเนี่ย What the fuck ตอนนี้กูเป็นผีแล้วใช่ไหมฆาตกรอยู่ไหนมึงใช่ไหมกูจำมึงได้เฮ้ยตำรวจยิงมาเลยการนี่แหละไม่ได้มีบ่อยๆวัดตำรวจไอ้เชี่ยนี่เป็นฆาตกรมึงอยากต่อยวิญญาณไหมสนิท วัดอะไรวะเนี่ยตำรวจทำไมมึงทำอย่างนี้กูแพ้นี่คืออะไร เฮ้ยว้าวเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ฆาตกรคือคนไหน วัดอ่ะเอ้ยฆาตกรสักตาเหอะนะจะยากนะนักหนาวไอ้เหี้ยโอ้โห เฮ้ย เอาเงินจริงด้วย เดี๋ยวนะไอคนที่ยืนนิ่งคือศพใช่ไหมเนี่ย นั่นมันฮะทำไมมึงเป็นนักธนูสองตัว
สรุปคือเมื่อกี้กูหลุดไอ้เหี้ย
อ่าในสุดในสุดกูก็ได้เป็นนักธนูวัด กูเจอแล้ว อ่ะ the fuck เดี๋ยวนะ ว้าว เข้าไปสิวะมึงเป็นผีมึงก็ต้องทะลุได้สิวะ นี่ไงเออบริสุทธิ์เฮ้ยมึงจะไปแย่งเงินกูทำไมเนี่ย กูคราฟของกันดีกว่า อืมเฮ้ยเงิน yes เฮ้ยเราต้องหนเจ็ดวิเอามาทำหอยเนี่ย เฮ้ยมึงจะยิงกูนะยี่บายกูก็แค่คนบริสุทธิ์ที่จิตใจไม่บริสุทธิ์ อ้าวเอ้ยเหนื่อยใจโว้ย เสียงมันอยู่แถวนี้ มึงแน่ๆยิบหายรอดแล้วใช่ไหม เงินซื้อกระสุนปืนดีกว่ากู เออนี่คือพลังแห่งตำรวจสินะ ถ้าเก็บปุ๊บเราจะได้ ปืนนี่แหละสิ่งที่กูต้องการหวัดไงเหลืองเล่นมันเลย เน่าฆาตกรไล่ฆ่าอะไรเหี้ยไอ้แดงวิ่งไป อย่าให้ไอ้น้ำเงินเจอเด็ดขาดง้างธนูยิงมันเลย ไปเลยมะเขือเทศสองคนซาลามันเดอร์เทศยิงมัน แห้งยิงไอ้สัตว์ว่าไปแกลายเป็นขนมเรียบร้อยวัด อ้าวเข้ามาเล่นไอ้นี่เกมเยี่ยนี่ทำไมเนี่ยมันแทบไม่ได้ทำหาอะไรเลยแต่ก็เป็นฆาตกรแล้วฆ่าพวกแม่งให้หมด จะได้จบคลิปสักที กูจะไม่ได้ทำไอ้เหี้ยอะไรเลยโว้ยเสียงแม่งอยู่แถวนี้อยู่ทางไหน เหี้ย ไหนที่สุดการเริ่มต้นของนักผจ